สวัสดีครับอากาเซ่ วันนี้เรามีข่าว 2 เรื่องของ2 member GOT7 มาเล่าให้ฟังกันนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือวันเสาร์ที่ 9 นี้ อย่าพลาดชมคอนเสิร์ต Asia Song Festival 2021 นะครับ ทาง YouTube Channel ช่อง The K-pop กันนะครับ เพราะงานนี้น้องแบมแบมของเราได้มาทำหน้าที่เป็น MC อีกแล้ว โดยคราวนี้ได้ขึ้นทำหน้าที่ MC คู่กับพี่สาวร่วมค่ายคนใหม่อย่างพี่ซานดาราพาร์คนะครับ พี่สาวคนสวยอดีตสมาชิกวง 2NE1 ครับ จริงๆ ก็ไม่ได้เป็น MC อย่างเดียวนะครับ ได้ขึ้นโชว์ด้วย โดยในตาราง line up แล้วขึ้นเป็นคนแรกเลยนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องอัปเดตของคุณจินยองครับ นักแสดงสุดหล่อของเราที่ดูเหมือนว่าจะมีงานยุ่งมากทีเดียว จนแฟนๆ ต้องออกประกาศตามหาตัวกันแล้ว ก็เล่นไม่อัปเดตโซเชียลเลยจนแฟนๆ เมาส์กันว่าป่านนี้คงจะลืมรหัส IG ไปแล้วละมั้ง ข่าวก็คือจำกันได้ไหมครับ ที่เคยเป็นข่าวว่าจินยอง จะได้เล่นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งต่อจากเรื่อง Devil Judge นะครับ จริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้ฉายไประยะหนึ่งแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงบทของจินยองนั่นเอง กระแสเลยเงียบๆหน่อย ก็เรื่องนี้มีพระเอกตั้งหลายคน พระเอกจินยองของเราก็เพิ่งจะมาปรากฏตัวกันตอนที่ 8 นี้เอง ก็ถ้าหากใครกลัวว่าจะตามเนื้อเรื่องไม่ทันก็สามารถไปหาดูกันได้ทางแอป iQIYI ได้เลยนะครับ มีซับไทยด้วยนะ ขอแถมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ประกาศยืนยันแล้วว่าภาพยนตร์เรื่องใหม่ของจินยองเรื่อง Christmas Carol ที่เตรียมตัวจะถ่ายทำกันในต้นปีหน้า เรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่นระทึกขวัญเชิงจิตวิทยา จินยองของเรารับบทเป็นฝาแฝดที่ยอมเข้าสถานพินิจเพื่อไปตามล้างแค้นคนที่ฆ่าน้องชายของเขา แค่เล่าเรื่องคร่าวๆก็ยังดราม่าขนาดนี้เลย ต้องอดใจรอกันไปก่อนนะครับ เพราะว่ากว่าจะถ่ายเสร็จก็คงอีกนานเลยสำหรับ GOT7 อัปเดตวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ